Say hi สวัสดีครับน้องโก๊ะพี่แอมครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าวันนี้เราจะมาเล่นรถไฟกันนะครับ ให้น้องโก๊ะกับพี่แอมนะครับช่วยกันต่อรางก่อนนะครับ
พี่แอม อันนี้มันราง slope
โค้งแล้วอะไรต่อล่ะ
แล้วก็โค้งครับโค้งสอง
โค้ง โค้งสองตรงหนึ่งแล้วก็
สองสอง
ใช่
โค้งหนึ่ง
โอเคเคลียร์พื้นที่ครับน้องโก๊ะครับ
ครับ
แท้เด
แค่แดนนี
น นี่คือรางของน้องโก๊ะกับพี่แอมนะครับ
่ ใช
อย่างกว้างเลยนะครับทุกคนอ้าวรับไปครับโบกี้รถไฟครับ
่
เป็นชินคันเซ็นกับโบกี้ธรรมดานะครับ
ใช่
เดี๋ยวให้น้องโก๊ะกับพี่แอมต่อกันนะครับ และวันนี้พ่อก็มีโบกี้พิเศษมานะครับนั่นก็คือ
คือคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันครับ แอมเปิดเลยครับ
คือโบกี้อะไร
นี
อุ้
่
ย
คือโบกี้อะไรครับ
โบกี้รถไฟญี่ปุ่น
โบกี้
ใช่มันคือรถไฟอะไรนะ
นี่
เค ไอ เอช เอ ครับนี่
ถูกแล้ว
เหมือน เค ไอ เอช เอ อ่ารหัสอะไรนะหนึ่งศูนย์แปดหรือเปล่าเขาจะไม่ได้ที่อ่าเขาบริจาคให้ไทยมานะครับนี่อันนี้เป็นลายเลยครับพี่แอม
พี่อันนี้ลาย
อันนี้ลายเป็นเหมือนขั้วโลก
คนโลกเหนือ
อ๋อนี่ธรรมชาติขั้วโลกเหนือ
ขั้วโลก ขั้วโลกอันนี้
ทุ่งหญ้าสุวรรณาครับ
สุวรรณาอันนี้ท้องฟ้า
อันนี้
อันนี้เป็นท้องฟ้าครับ
ท้องฟ้าของนก
อันนี้เป็น
อันนี้
ครอบครัวสิงโตครับผมโอเคเรามีทั้งหมดสามโบกี้นะครับ
ครอบครัวสิงโต อุ้ย ใช่
ประกอบแล้วเอาลงรางเลยครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าอันไหนมันจะแรงกว่ากันนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาลองกำลังรถไฟทั้งสามโบกี้กันเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเปรียบนะครับพ่อก็ให้ถ่านใหม่ทั้งสามโบกี้เลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทั้งสามโบกี้นี้ของใครจะแรงกว่ากันนะครับอ่าเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับเด็กๆครับ พร้อมแล้วก็ไปครับ
ไปเลยก็ไปเลย
ของพี่แอมครับชินคันเซ็นครับ เร็วสมชื่อครับ ของน้องโก้ก็ไม่ธรรมดานะครับ โอ้โหส่วนโบกี้ที่ได้มาใหม่นะครับช้านะพี่แอมตามชนตูดนะครับ โอ้โหน้องโก้ก็ตามมาติดๆครับ
อ้าวคว่ำกันแล้ว
ตกรางเป็นที่เรียบร้อยครับอ่าหยุด อ่าสรุปว่ารถไฟของใครแรงกว่ากันครับน้องโก้พี่แอมครับ
ของ
พี่โก
ของพี่แอมของน้องโก้
อ้าวยังไงเอ่ย
ของน้องโก้
อ่าเถียงกันแล้วไม่ต้องเถียงกันครับภาพที่พ่อเห็นเมื่อกี้นะพ่อเห็นอ่าของพี่แอมนะครับชนตูดพ่อก่อนนะแล้วก็ของน้องโก้ก็ตามมาชนที่หลังนะครับ
ใช่
ซึ่งก็สรุปไม่ได้นะครับเพราะว่าเราไม่ได้แข่งกันนะเมื่อกี้นะเราปล่อยไปพอดีว่ารถไฟคันใหม่มันช้านะครับ
ใช่คันนี้
อ่าเพราะว่าเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันดีกว่า อ่าเดี๋ยวเรามาเล่นเกมอ่าเพื่อความตื่นเต้นกันสักนิดนะครับเดี๋ยวพ่อนะครับจะเอาเข็มหมุดนะติดหน้ารถแล้วก็เอาลูกโป่งติดท้ายรถนะครับ แล้วของใครช้าก็จะโดนชนนะครับ สนใจไหม
สนใจ
อ่าแต่พ่อจะไม่ให้เราเลือกรถไฟโดยตามอำเภอใจนะครับเดี๋ยวเรามาสุ่มเลือกกันดีกว่าครับ โอเคครับมาเป่ายิงฉุบสุ่มรถไฟกันครับเป่ายิงฉุบก่อนครับ
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ ยิงชุบ ยิงชุบ
โอ้โหจริงจังมาก พี่แอมเลือกก่อนครับ
อื
คันไหนเอ่ย
ม อะไรอ่ะ ชินคานเซ็น
อ่านครับ ว้าวน้องโก้ครับ
อันไหนเป็นรถธรรมดาอ่ะหลับตาอ๋อก็รู้แล้วคันนี้ ทำไมรู้เนาะ
อ่าน้องโก้ได้ธรรมดานะครับส่วน เค ไอ เอช เอ นะครับไม่มีใครได้นะแข่งกันแค่สองคนนะพ่อไม่เล่นด้วยนะครับ
โอเคเพราะว่าของพ่อช้า
อ้าวถ้าอย่างนี้ ก็จะมีคนได้เปรียบหรือเปล่าอย่างนั้นมาสุ่มแบตเตอรี่กันดีกว่า
แบตเตอรี่
มีใหม่กับเก่าครับเป่ายิงฉุบครับ
ไปยิงชุบ ยิงชุบเย้ชนะอีกแล้ว
ชนะได้เลือกครับ
เฮ้ยอันนี้ทันไหมนะอันนั้นทัน
พี่แอมได้
ไม่
น้องโก้ได้
เก่า
โอ้โห อย่างนี้ก็มีแววสิครับอ่าไม่แน่นะไม่แน่นะเผื่อพี่แอมตกรางนะครับอ่าเรามาเปลี่ยนทางกันครับเตรียมรถไฟกันครับ อ่าโอเคครับเราได้เตรียมรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ใครจะเป็นคนปล่อยก่อนครับน้องโก้ครับ
พี่แอม
อ่าเมื่อพี่แอมปล่อยมาถึงลูกโป่งนะครับรถพี่แอมจะทำลูกโป่งแตกนะครับ
ใช่
เสร็จแล้วน้องโก้ก็ตามมานะครับ น้องโก้ปล่อยเมื่อลูกโป่งแตกนะครับอ่าพี่แอมครับเตรียมตัวเริ่มครับ
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้โหอย่างดังครับ
ใช่
อ้าวอ้าวอ้าวมาลุ้นกันครับมาลุ้นกันครับ มีลุ้นครับมีลุ้นครับน้องโก้ได้ถ่านเก่าด้วยครับแล้วน้องโก้ก็ ตกรางครับเอาน้องโก้ตกรางครับไม่ชนครับเอาใหม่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 ครับ
พี่แอม
อ่ามาเริ่มกันใหม่ครับน้องโก้ปล่อยก่อนครับเดี๋ยวพี่แอมรอสัญญาณนะให้น้องมาขึ้นทางก่อนนะครับ เตรียมปล่อยครับ
ป้อง ไป
น้องโก้เสียเปรียบนะครับทั้งถ่านใหม่และถ่านเก่าเอาตกขลางที่เดิม <laughs> ยังไงเนี่ยเสียศูนย์ตลอดเลยครับ พี่แอมเอาขึ้นให้แล้วนะครับ
สวัสดีนะโก้
โอ้โห น้องโก้ครับเตรียมตัวเตรียมใจเลยครับ เหมือนรู้ชะตากรรมครับ เสร็จแน่ๆครับ เอาตกรางที่เดิมไปแล้ว โอ้โหมหาอุดครับใส่พระอะไรมาเนี่ย
แล้วโกเทพบอกแล้วโกเทพ
เกี่ยวขาดตลอดเลยนี่ครับ พี่แอมต้องไล่ให้ทันก่อนถึงทางโค้งครับ ไปเลยพี่แอมปล่อยเลยครับ
ปิดหูเลยปิดหู
ปิดหูเกอร์กันมาสองรอบแล้วนะครับรอบนี้จะตกรางอีกไหมครับ โอ้ยพอรู้สาเหตุแล้วพี่แอมไม่เอาไอ้นี่ออกอ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ลงฟ้า
ไปเลยครับไปเลย รอบนี้ทันแน่นอนครับเมื่อกี้ชนสถานีลูกโป่งเปลี่ยนทิศทางนะครับ
สามชาติมาแล้ว แรงแรงแรง
โดนแน่น้องโก้โดนแน่น้องโก้โดนแน่ครับ
เฮ้ย
ชนแต่ไม่แตกชนตกราง ไม้แตกเฉยโอ้โหจังหวะน้องโก้ดีมากเลยครับไม่รู้ห้อยพระอะไรมาครับ
นะโมทาเยไปเลยนะ
พี่แอมปล่อยของพี่แอมเลยครับ
พี่แอม
น้องโก้กลัวทันครับ
ไปเลยไปเลย แฉะแฉะ
โอ้โหชนแต่ไม่แตกอีกแล้วครับโอ้โห
โก้แล้ว
ยังไงเนี่ย
โก้ห้อยพระอะไรมาเนี่ย
มาเดี๋ยวเรามาดูกันห้อยพระอะไรมาครับพี่แอมปล่อยเลยครับ
โก้อย่า
น้องโก้ไม่ต้องปล่อยครับ
เอาพี่แอมพี่โกงนี่นา
เรียบร้อยครับก็พี่แอมชนตั้งหลายรอบแล้วครับแล้วเราจะจบเกมยังไงอะลูก <laughs> อ่าโอเคครับวันนี้น้องโก้กับพี่แอมก็มาเล่นรถไฟนะครับได้ขบวนใหม่มาหนึ่งขบวนก็คือขบวน
นี่
เค ไอ เอช เอ นะครับชื่อก็จำยากนิดนึงนะครับแต่จำว่ามันคืออ่า
ใช่
โบกี้แบบเดียวกับที่ญี่ปุ่นบริจาคให้ไทยมานะครับ
ใช่
คันนั้นจะออกสีขาวน้ำเงินใช่ไหมครับ
ใช่
อ่าเดี๋ยวขึ้นภาพตัวอย่างให้ครับตรงไหนดี
ตรงนี้ ตรงนี้
ตรงตรงไหนตรงไหนตรงไหนเอามุมนี้ดีกว่าครับ
ตรงนี้
<laughs> อ่าโอเคสำหรับคลิปนี้น้องโก้กับพี่แอมต้องลาไปก่อนนะครับทุกคนเด็กๆฝากช่องก่อนครับ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้โก๊ะปิ๊กกับพี่แอมด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า
กดติดตามกดไลค์ กำลังใจ ปิดกาแฟด้วยนะคะ บ๊ายบายเก็บไว้ค่ะบ๊ายบาย
มาดูครับของพี่แอมจะเหนียวเหมือนน้องโก้ไหมนะครับ อืมทำท่ารอฟัง <laughs> ไม้แตกครับ
Oh no baby.